ขยะก็ ถือว่าบ่หลายปานใดขนาดนี้ค่ะ ส่ำนี้ก็ถือว่าบ่หลาย
ได้มื้อละจัก โลจักถุงจักอะไรครับ
ก็ประมาณถุงดำนี่แหละค่ะ
มีจังไดนะครับ
ส่วนมากก็จะมีถุงพลาสติกแล้วก็พวกแก้วน้ำ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นผักสด ถุงพลาสติกเพิ่นจะรถขยะเพิ่นจะมาเก็บไป เผาอยู่เตาค่ะ
ในเขตตำบลเหล่าบกของเรานะครับก็มีอยู่12หมู่นะครับ12หมู่ แต่การบริบท ของตำบลเหล่าบกก็คือมีปัญหาก็คือเรื่องขยะ ขยะนี่เป็นอันดับหนึ่ง ของในตำบล เพราะว่าเป็นหยังถึงมาเป็นอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งนี่คือ เหล่าบกของเรานี่มันจะมีตลาด หรือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวนี่ เริ่มแรก การ ขยะนี่มันจะมาจากแหล่งทางนอก แหล่งทางนอกนี่มันเป็นขยะจรเข้ามา
มาต่อมามันชุมชนมัน ก็มีโครงการแบบ มีตลาดนัด ในบ้านประชาชน ส่วนใหญ่นี่ หูจักแต่ใส่ หมายก็ว่าหูจักแต่ใส่มาร่วมกันเลย เก็บขยะบ้านบ่มีผู้เก็บ ถิ่มเต็ม ถุงพลาสติกนี่เป็นเหตุ บ้านเลยพวกขายเอาไปถิ่มใส่ เอาไปถิ่ม บอน ชาวบ้านเขาจะใส่น้ำ เอาไปถิ่มวัดดอนพุตาแน่ บ้านนี้นานไปมัน ขยาย พวกอาหารพวกอย่างมันส่งกลิ่นเหม็น เป็นเหตุเพราะว่าบนถิ่มขยะทั้ง ที่พวกเจ้าไปเบิ่งนั่น โรงเรียนมันอยู่ข้างกันเห็นบ่ โรงเรียนก็ปน เหม็น ก็เลยมาคิดว่าจังได๋มันสิได้ ใส่
เรื่องพลาสติกนะครับ เรื่องพลาสติกส่วนหนึ่งก็เป็นมันเป็นขยะรีไซเคิลนะครับเนาะขยะไอ้ที่พวกเป็นขวดพลาสติกพวกหยังนี่ คือหมู่บ้านเฮานะครับเพิ่นมี โรงงานนะครับรับซื้อของเก่า พวก พลาสติกที่เป็นขวดนะครับเป็น ที่มันขายได้นะครับเพิ่นส่วนมากเพิ่นจะรู้จักดีแล้วเพิ่นจะเอาไปขายนะครับ ส่วนที่พวกเป็นโฟมเป็นหยังที่มัน กำจัดบ่ได้กำจัดยากนะครับเพิ่นส่วนมากก็ เพิ่นก็เอาไปเผานะครับนำไร่นำนาของเพิ่นนะครับแต่ว่าปัญหามันมีว่าบางคนก็ไปเผาอยู่นำ บ้านนำเรือนนะครับมันก็ถูกกลิ่นเหม็น นะครับก็เลยเป็นปัญหานะครับก็จั่งมา มีมติของชาวบ้านเรานะครับว่าให้
ทุกวันศุกร์พ่อแม่พี่น้องเราจะมีการคัดแยกขยะออกมา เอาเฉพาะขยะแห้งที่สามารถเผาได้ เอามาไว้หน้าบ้านทางอบต.ระบกก็จะมีรถมาขนขยะ มาเก็บไปนะคะ จะเผาทุกวันศุกร์ค่ะ
ไปเผาทุกวันศุกร์นะครับโดยให้ชาวบ้านเพิ่น คัดแยกไว้เป็นขยะแห้ง นะครับแล้วก็วันศุกร์นะครับมันจะมีรถมารับนะครับไปกำจัดด้วยเตาเผา เดี๋ยวนี้ก็เลยทดลองใส่อยู่นะครับก็ดีนะครับก็ ผู้เพิ่นไปเผาเพิ่นก็ว่ามันกำจัดได้
ดีขึ้นนะคะ ในครัวเรือนพ่อแม่พี่น้องก็บ่กระจัดกระจายนะคะก็รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ
เป็นหม่องเผาขยะของชุมชนครับของบ้านหนองหลักครับทั้ง3หมู่นะครับหมู่2หมู่9แล้วก็หมู่12นะครับ ที่แรกนะเขาคือเขายัดเข้าไปเลยนะครับ ยัดให้เตาแรกนี่จะ ขยะจะเข้าไปหลายแน่ครับ เอาเข้าไปหลายแน่พอเขาจุดไฟแล้วมันก็จะ นี่คือตอนขั้นตอนนี้คือช่วงนี้กำลังติดไฟนะครับติดไฟแบบแห้ง ก็คือเขาจะสามารถรีขาเตาข้างล่างได้นะครับมันจะมีสองข้างล่างกับข้างบนนะครับ เราสามารถปิดข้างล่างได้เพื่อจะให้เห็นข้างบนนะครับ บางทีพอเตามันร้อนได้ที่เขาก็คือปิดข้างบนครับเพื่อจะให้ พัดลมข้างหลัง ทำงานนะครับดูดควันเข้าไปข้างหลังนะครับ
ในชื่อโครงการขณะนั้นคือเป็นเตาเผามหัศจรรย์ ที่ปลอด ว่าไงคือปลอดมลพิษที่เกิดจากควันนั่นแหละ แต่ตัวสำคัญก็คือระบบน้ำ ต้องเอาน้ำเข้าไปเป็นส่วนช่วยในการเผา ก็คือจับควันดำพูดง่าย ก็คือพอเดินไฟเดินน้ำเข้าไปก็ระบบใช้ได้ก็ลองทดลอง ใช้ดูตั้งแต่เดือน น่าจะประมาณสิงหาปี66คือทดลองดูก็เป็นผลที่น่าพอใจระดับหนึ่ง ก็เลยขยายผลมาเอาขยะของชุมชน ที่ชาวบ้านดำเนินการเผาเองนั่นแหละ ก็โดยการคุยกับทางหมู่บ้าน ทางโรงเรียนทางวัด เพื่อทำ MOU ร่วมกันแล้วก็ พอดีได้รับงบประมาณส่วนหนึ่งจากทางสสส.มาบริหารจัดการในเรื่องขยะชุมชน ก็เลยเอาตัวนี้มาต่อยอดได้ผลเป็นที่น่าพอใจระดับหนึ่งครับ